มีคนเนี่ยเอาเบอร์บัญชีป้าแตนนะฮะไปเปิดรับบริจาคนะครับแล้วก็อ้างว่าป้าแตนเนี่ยเปิดรับบริจาคเงินนะฮะซึ่งตรงเนี้ยป้าแตนก็ไปแจ้งความแล้วนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับในส่วนเนี่ยนะผมมองว่าป้าแตนเนี่ยได้รับความเสียหายนะฮะเพราะว่าการเปิดรับบริจาคเนี่ย มันก็จะมองได้ว่าเอ๊ะเราไม่มีเงินเหรอหรือว่าเราเป็นคนจนขนาดนั้นเลยเหรอต้องเปิดรับบริจาคหรือว่าเราเดือดร้อนขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องเปิดรับบริจาคนอกจากนั้นนะฮะคนอื่นก็อาจจะมาด่าเราได้นะฮะว่าเฮ้ยคุณเปิดรับบริจาคไปเพื่ออะไรนะครับเปิดรับบริจาคไปทำไมมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วหลายคนเนี่ยที่เขามุ่งจะโจมตีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องบอกอีกนะฮะก็ต้องมาด่าอีกนะฮะตรงเนี้ย ป้าแตนก็อาจจะโดนด่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในส่วนนี้ถือว่าป้าแตนได้รับความเสียหายนะฮะซึ่ง ตรงนี้นะฮะป้าแตนก็ไปแจ้งความแล้วนะครับถามว่าไอ้คนทำเนี่ยมันมีความผิดนะฮะเพราะว่าถือว่าคุณเนี่ยเอาข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับเอาเรื่องที่ไม่จริงเนี่ยไปเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับแล้วก็มีการรับบริจาคมาเงินก็เข้าบัญชีป้าแตนนะครับ อันนี้นะเป็นโทษตามพรบคอมนะครับโทษสูงสุดเนี่ยคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสนนะฮะดังนั้นคนที่ทำเนี่ยคนที่เอาเบอร์บัญชีป้าแตนเนี่ยไปบอกกับคนทั่วไปนะฮะว่าป้าแตนเปิดรับบริจาคเนี่ย ก็ควรเข้ามาคุยนะฮะควรเข้ามาคุยว่า คุณทำไปเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับในความเห็นผมส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งนะเพราะว่าคนดีๆอยู่ๆเขาไม่เอาเบอร์เอาบัญชีของป้าแตนเนี่ยไปไปเป่าประกาศหรอกว่าป้าแตนรับบริจาคทั้งๆที่ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ ตรงนี้นะฮะก็รอดูนะครับว่า ไอ้คนคนคนที่ทำเนี่ยนะฮะเขามีวัตถุประสงค์ยังไงนะครับเอ่อป้าแตนก็ได้แจ้งตำรวจแล้วแหละนะเดี๋ยวก็คงมีการสอบสวนต่อไปนะครับในส่วนในส่วนเอ่อ การดำเนินการต่อไปเนี่ยนะผมก็ได้แนะนำป้าแตนแล้วนะฮะว่า ก็น่าจะไปปิดบัญชีไว้เลยนะครับถ้าบัญชีเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าถ้าปิดบัญชีปุ๊บเนี่ยคนก็โอนเข้ามาไม่ได้นะครับมันก็อาจจะไม่เกิดความเสียหาย เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าถ้ามีคนโอนมาเยอะเนี่ยแล้วจะต้องโอนคืนเนี่ยถือว่าเป็นภาระที่ลำบากนะฮะสมมุติคนโอนมาร้อยคนเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งนั่งกดโอนตังคืนไปร้อยคนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้วนะฮะวันๆนั่งโอนเงินคืนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ตรงนี้ไปปิดไว้อะน่าจะดีกว่านะครับคนจะได้ไม่ต้องโอนเข้ามานะครับแล้วก็มันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังคนที่โอนเข้ามาเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมาร้องเรียนว่าอุ้ยป้าแตนหลอกหรือเปล่าถูกป้าแตนหลอกอย่างงู้อย่างนี้เดี๋ยวไปแจ้งความเนี่ยป้าแตนอาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาได้นะครับดังนั้นนะฮะในส่วนเนี้ย ก็ได้แนะนำป้าแตนไปแล้วว่ามันก็ควรที่จะไปปิดบัญชีไว้นะฮะหรือว่าไปอายัดไว้นะครับเพราะว่าจะได้ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนมาโวยวายหาว่าป้าแตนหลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นปัญหาในชีวิตเราได้นะฮะดังนั้นนะครับในส่วนนี้ก็เดี๋ยวรอดูป้าแตนอีกทีนะว่าจะไปปิดเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าให้ให้รีบดำเนินการครับ